สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับครับวันนี้ก็มาสวนคือเก่าครับพี่น้อง กับวันนี้ก็จะมา เฮ็ดนี่ครับเฮ็ดโฮมให้ผักหวาน ผักหวานกำลังเกิดครับนี่ กำลังออกเลย ก็เดี๋ยวจะเฮ็ดแบบวิธีใหม่ครับ ใส่ ปักไม้เอาครับพี่น้องครับ
สแลนอ้อมเอาจ้ะ
ครับสแลนอ้อม นี่ครับก็จะเฮ็ดวิธีนี่แหละ ครับนะย่ำนั่นก็เอาเสือกมัดเอาเลยครับพี่น้องครับ มัดใส่เสาเลย มัดบนล่างกับพ่อ วิธีนี้จะง่ายกว่าครับ แดดก็จะบ่โดนรอบทิศทางเลยครับ ครับกับปลูกไว้เป็นแปลงที่สองนะครับ แปลงทักพุ่นก็เดี๋ยวก็ เก็บไปอีกจักหน้อยก็จะเบิดแล้ว ตัวนี้ก็จะปลูกเพิ่มขึ้นมาอีกครับ กำลังงามพี่น้องกำลังสวยเลย ครับตัวนี้ก็จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตอนปลูกครับผม ตอนปลูกกันร่องพื้นดีๆครับ ข้างก็ใส่ตะไคร้พี่น้อง ก็ระบบน้ำก็บ่ได้ ติดตั้งแบบเป็นมาตรฐานนะครับ เพราะว่าเป็นการปลูกชั่วคราวพี่น้อง พืชก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับ ก็ใส่สายยางเอาครับ บ่ได้ปลูกเป็นอาชีพครับพี่น้องถ้าปลูกเป็นอาชีพก็จะติดตั้งระบบน้ำอย่างดีครับ อันนี้ปลูกแบบกินเองครับปลูกไว้กินเอง ถ้าเขากินบ่ทันเขาก็ขายครับ แปลงแรกขายได้เงิน700แล้วพี่น้อง ตั้งแต่ขายมาครับรวบรวมเงินแล้วก็ได้ประมาณ700พี่น้อง แปลงน้อยๆครับแปลงซ้ำนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับ ปลูกไว้ซ้ำนี่ครับ ก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็ได้กินพร้อมครับ อบก้อนเห็ดมือที่สอง ทุกๆเช้าทุกๆเช้าก็ต้องมานี่ครับต้องมารดน้ำ ก็จะหายใจยากจักหน่อยครับ หายใจยากนิดนึง นี่ครับข้างในครับผม ข้างในก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็จะบ่ทันมีเห็ดออกนะครับ เป็นการอบมือที่สองครับ อันนี้ครับ สปอร์ขาวๆก็เริ่มออกมาแล้วครับอันนี้ครับ อันนี้ครับแบบนี้ครับ ก็ทยอยออกครับพี่น้องนี่ครับขาวๆนี่เต็มเลยครับนี่ ก็อบไปเรื่อยๆครับ รดน้ำทุกเช้า ร้อนแห้งครับทางใน บ่มีอากาศครับ ครับก็จะเป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม บ่าวโชคกับพักไว้นะครับ นี่ก็ต้นทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนก็พักไว้ก่อนจัก อาทิตย์หนึงครับ เดี๋ยวจะหาหมองปลูกครับพี่น้อง ครับกำลังแตกใบดีครับเนี่ย หวังว่าการปลูก จะเริ่มเติบโตดีเนาะครับเนาะพี่น้อง ทุเรียนกับปลูกไว้ปลูกไปจังสั้นแล้วครับพี่น้องกับโบแมนว่ามีความรู้หลายเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนหรอกครับ แล้วเขาก็ ปลูกไว้เรียนรู้ครับ ปลูกเรียนรู้ไว้ บางครั้ง อาจจะสำเร็จนะครับ อาจจะสำเร็จแล้วก็ มีทุเรียนกินก็ได้นะครับ เอาก็ ลองปลูกเบิ้งครับ ตอนนี้ก็มีอยู่2ต้นครับ ต้นนี้จะเป็นต้นที่3ต้นนี้ก็ลงทุนหลายแน่จังน้อยครับ250ครับพี่น้อง ต้นค่อนข้างจะ บ่าวโชคว่ากันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ นี่ครับใบก็เขียว ยอดก็ออกดีครับ ครับเสามากกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เฮ็ดงานสวนนะครับของเจ้าของ บางครั้งก็มาแต่เช้าบางครั้งก็8 โมงกว่าส่งนักเรียนแล้วนะครับ ครับกับปลูกไว้พอได้กินครับพี่น้อง ตัวนี้ครับเก็บมาเกือบเดือนแล้วครับ ถ้าแปลงนั่นให้ผลผลิตแปลงนี้ก็จะโละนะครับ แล้วก็จะปลูกถั่วฝักยาวครับบัดนี้ ก็จะบ่ปลูกตัวเก่าครับ เสร็จจากนี้แล้วก็จะปลูกให้เป็นถั่วฝักยาวพี่น้องบัดนี้ ครับพี่น้องถิ่มไว้นี่แหล้วครับ เป็นสปอร์ไปอู้ดอกบางใหญ่เลยมังทองดู
เจียวแซ่บเลยเนี่ยพี่น้อง
แมนพูดนะอันนี้ครับ ช่วงหลังก็บ่ได้เก็บครับเพราะว่าปล่อยเลยครับพี่น้องดึงออกมาดูป๊าด
เอาไว้ไปเจียวไปยังค่ะพี่โชค
เอาก็เอาตัว
สองดอกเจียวอิ่มจ้าพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องสองดอก สองดอกบางใหญ่เลยครับ
ตำเจียวอิ่มเลยพี่น้อง
แมน ซ้ำนี่พ่อบ่ละตำเจียวเจ้า
ว้าสองดอกเลย
แมนบ่โอ้ได้แล้วครับพี่น้อง
แซ่บ
ครับเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานมากอะได้ของกินครับ อันนี้ครับ
เจียวเจียว
เจียวพอดีตำเจียว โอ้เลื่อยนี่แน่นอนพี่น้อง ก็จะตันหน่อยนึงครับสำหรับไผ่กิมซุ่ง ของแท้ครับพี่น้องเลื่อย นี่ของแท้เลย ครับไม้ไผ่ก็ตัดแล้วก็เอามากวางไว้แบบนี้นะครับเพื่อได้ใช้ประโยชน์ ไป นี่ครับต้นสะเดา สะเดาบ่าวโชคปลูกไว้ครับ ใหญ่ขึ้นก็เป็นพี่เลี้ยงได้คือกันครับสะเดา ผมก็จะพาไม้ไผ่ให้สาวเขียว
ผักหวานบ่ตายง่ายเด้อ มันก็แตก
ตรงทางยางผลวะ
ลองลอง
คือบอกวันนี้ เอาได้อยู่ <laughs> เจ้าก็บ่เบิ่งไงทางใดเป็นทางแหลมโอ้ยนอ แย่อยู่ <laughs> แย่อยู่นี่ได้มาด้วยนี่ครับ โอเคครับ นี่พวก
เราใส่ผมไม่ใส่ผมอยู่เลย
โอเค
เลี้ยงลูกอ่อนเนาะ
ว้ายปลูกผักหวานเนี่ยปานเลี้ยงลูกเพราะว่า
เลี้ยงลูกอ่อนอีหยังที่อ่อนๆหน่อยๆมันก็จังซี่ล่ะจ้ะอนุบาล
ต้นแค่ก็เริ่มจะใหญ่แล้วครับเดี๋ยวก็จะเอามาแซมไว้นะครับ
จ้ะ
เพิ่มเติมครับพี่น้องเพิ่มเติมพี่เลี้ยงครับ โอเคครับผมในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับในการ ปลูกผักหวานนะครับ อันดับแรกก็ต้องมีร่มเงานะครับเป็นพี่เลี้ยงสักวันถึงจะดีนะครับ ยกตัวอย่างก็คือนี่ครับ บริเวณนี้จะเป็นป่าทั้งเบิดนะครับ เป็นป่าต้นมะหวดนะครับต้นเล็กต้นน้อยเต็มเลย พอเอามาปลูกแล้วก็ผักหวานก็จะขึ้นดีนะครับส่วนมองแบบนี้ก็ต้องเอาให้ร่มเงาก่อนครับให้ร่มเงาก่อนแล้วก็ มีพี่เลี้ยง เอามาลงที่หลังก็ได้ครับ หรือว่าจะให้ดีก็ปลูกไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นต้นแค่ก็ได้ครับ ต้นแค่ต้นลำไย
ต้นตะคบ
ต้นตะคบได้เบิดครับ
ต้นมะขามเทศจ้ะที่ใหญ่เร็วๆนะ
ครับแมนแต่ว่าก็ไหนๆเฮาก็ได้เอาเป็นพี่เลี้ยงแล้วเฮาก็เอาต้นที่สามารถ เก็บกินได้เก็บขายได้ก็ดีครับ ยกตัวอย่างก็ ต้นลำไยต้นแค่ต้น มะขามเทศประมาณนี้ครับ ต้นตะคบก็ดีครับ หลบเงาดีครับก็ดีเบิดครับพี่น้องก็เลือกเอานะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับอยู่ดีมีแห้งครับ